ฮัลโหล ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมสำหรับควบคุมไฟ สาม phase นะครับ power demand นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชุด control นะครับ ก็จะมีชุด control load ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นรีเลย์แล้วก็ตรงนี้เป็น controller ห้าสิบเอ็ด นะครับ มี เอ ทู ดี ด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับค่าจากกระแสแล้วก็โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่เข้ามาทั้งหมด สาม phase นะครับ อันนี้ก็เป็นภาคที่เปลี่ยนกระแสเปลี่ยนโวลต์นะครับ จากจาก ซี ที นะครับ เข้ามาที่ controller เพื่อที่จะอ่านค่ามันนะครับ เพื่อให้อ่านค่ามันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผงจ่ายไฟธรรมดานะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโหลดนั่นเองนะครับ อันนี้ใช้หลอดไฟนะครับ แต่ก่อนใช้กาต้มน้ำนะครับ ก็มันจะทำการตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดเกิน power demand ตามซอฟต์แวร์นะครับ มันก็ทำการตัดโหลดนะครับ คราวนี้ผม scan time มาที่ ห้า วินะครับ ทุกๆ ห้า วิมันก็ทำการตรวจสอบทีหนึ่งนะครับ หลังที่เกิน power demand ปุ๊บมันจะตัดนะครับ แต่พอดีจะอ่านต่อก็ต้องอะไรครับ ต้องต่อโหลดใหม่นะครับ มันก็เลยเป็นไฟกระพริบอย่างนี้ จริงๆ แล้วการ scan time จริงเราจะสแกนทุกๆ มากกว่านี้นะครับ ไม่งั้นมันจะมองเป็นไฟกระพริบไป ถ้าเกิดมันเกินเกินเกินมันจะติดอย่างนี้เรื่อยๆ หรือไม่ก็ต้องมีการกำหนดว่าห้ามเกินกี่ทีถึงจะตัดไปเลยนะครับ โอเคครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ สวัสดีครับ